สอง สาม สวยมากค่ะเยี่ยมโอ้ยเก่งทุกคนเลย ยาวไปยาวไปยิ้มหน่อยค่ะดิฉันไม่ได้แอบถ่ายนะคะ ทุกคนเต็มใจให้ถ่ายนะคะยาวไป สองสามสี่ห้าหกหนึ่ง สองสามห้าหกสองหนึ่งสองสามห้าหกสามหนึ่งสองสามห้าหกสี่ยาวหนึ่งสองสามห้าหกห้าหนึ่งสองสามห้าหกหกแล้วหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามห้าหกขาขวาเลี้ยวขวาขาขวาไปโน่น ขาขวาหันประตู ขาขวาหันประตูโอเคนะ ยาวไปแบบนี้แปดรอบเหมือนกัน รอบที่หนึ่ง ขาขวาประตูหนึ่ง สอง ขวาประตูสาม ขวาประตูสี่ยาวไป ห้าสุดท้ายแล้วค่ะห้า